Friendly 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 Yo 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 chill chill โอ้ยมาใหม่นี่ไอ้ไอ้ลำนี้มาใหม่เลยครับ
Hello guys.
มันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอวะเป็นพันธมิตรเนี่ยดูดิใครก็มาจอยได้อ่ะ ดูดิมันหยิบกล่องอะไรคอยดูนะ นาน ไม่ใช่เป็นไอ้ลำโปลำเมื่อกี้นะชิบหายเลิกเล่นละ ต้องไม่ใช่ดิวะ เฮ้ย โอ้ยธงยาวบื้อเลยลำนั้นน่ะ เปิดหัวใจ โอเคเดี๋ยวเราจอยมันดีกว่าลำเนี่ย หาเพื่อนหาฝูงบ้างเถอะ หาแต่ศัตรูก็ไม่ไหวนะเว้ยเฮ้ย ใจเย็นอย่าเพิ่งยิงนะ เฮ้ย friendly เวน เฮ้ย friendly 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 friendly
Hello guys. Hello guys. Hello.
Yeah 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 friendly friendly
خلاص رفعت حنطلع صح؟
อ้าวมึงเข้าสู่กระบวนการ Hey yo what's up bro What's up Yo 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 chill chill
Yes, how are you?
เอาไงดีทุกคน รอมันทำเสร็จแล้วเดี๋ยวปล้นดีกว่าเฮ้ยทำอะไรอะขึ้นไปทำอะไรอะ
لو قال لي وين
อ๋อขึ้นไปดูว่ามีศัตรูหรือเปล่า เฮ้ย ไอ้เหี้ยนั่นน่ะลำโปมาจากซิตี้นั้นน่ะ
مشى شكله طالع.
ลำนั้นน่ะ ใช่แน่ๆผมดูจากทรงแล้วนะ ไม่รู้ว่าไอ้สองลำนี้ต้องช่วยกู ไอ้ลำนี้ต้องช่วยกู <laughs> มึงกำลังเจอกับโปอยู่นะเพื่อน เดี๋ยวผมจอดเรือทิ้งไว้เฉยไม่มีอะไรหรอก แล้วเดี๋ยวผมจะไปว่ายน้ำไปหาเรือใหญ่เว้ย
Mm.
เหลี่ยมอยู่แล้ว เฮ้ยมันเอาระเบิดไปโอ้โหมันเป็นนะน่ะ มันเอาระเบิดขึ้นไปเซตครับทุกคน ไอ้สองหน่อนี่มันเป็นอยู่ ผมไม่ทำอะไรมันหรอกเอาจริงแล้วนะคือถ้าผมไม่ทำก็คือไม่ทำ มันมีคนหนึ่งอยู่บนเสาเรือตลอดเลยคอยแบบดูแต่ตอนนี้เรือโปรมาแล้ว ผมขอจอดตรงนี้แล้วกันนะมันสะดวกต่อการ เข้าออก โอ้ชิต ทำไรอ่ะ ช่วย เฮ้ยเรือกู ไม่เป็นไรมั้ง Hey where are you my friend
Yes, bro.
เอ่อมันมาที่ไหนวะ แจ้งก่อนแจ้งก่อนว่ามีโปรจะมา เฮ้ยไม่อ่ะไม่ออโต้ไอเวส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  ว่าใช่อ่ะ ใช่แน่เลย Hey my friend where are you where are you where are you เฮ้ยทำไงดีวะตอนเนี้ยโปรมาวะ คือถ้าผมเห็นหน้าตามันมันมันรู้อยู่แล้วอ่ะ หุ้ยเชี่ยของดี คือ คือไม่ใช่เรื่องดีนะเนี่ยที่จะให้ไอ้ลำนั้นเข้ามา กูบอกเลยมึงคิดผิดละ ไอ้อ้วน เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ มันไม่ได้ใช้ใบนี้นะลำนั้นอะ ลำใหม่ว่ะ เอาเอาเข้าไป เฮ้ย ผมไม่รู้เรื่องราวนี้จะจบลงยังไงนะไอ้ลำโปงมันอาจจะไปแล้วก็ได้มันอาจจะเบื่อแล้วล่ะเพราะว่ามันยิงกับผมนานมาก Ship is coming bro Be careful be careful west west โอ้โหมึงไม่หาเรือ ไม่หาเรืออะไรหน่อยเหรอวะ โอ้ยมาใหม่นี่ไอ้ไอ้ลำนี้มาใหม่เลยครับ มันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอวะเป็นพันธมิตรเนี่ยดูดิใครก็มาจอยได้อ่ะ ใครใครก็มาจอยได้เหรอ มันง่ายไปปะ ดูดิ แล้วคำถามคือถ้าเกิดสามลำเงี้ยใช่ปะสมมติเราอยู่ในเป็นหนึ่งในสามลำเงี้ย แล้วถ้าเกิดทำเสร็จสมบัติเป็นของใครอ่ะใครได้ชิ้นไหนอะไรเงี้ยมันจะรู้ได้ยังไงวะ เฮ้ยแต่มันก็กังวลอยู่นะเนี่ยมันขึ้นเรือสองคนเลยปะมันเตรียมพร้อมเหมือนกันนะ คำถามคือสมบัติต้องเป็นของใครอ่ะ มันก็ต้องเป็นของเราปะไอ้กล่องที่แพงที่สุดอ่ะ เราจะเชิดกล่องนั้นนะ มีทางเดียวเลยคือเราต้องเชิดว่ะ มึงก็จอยเข้าพันธมิตรมาดิมึงจะขับเออระเหยทำไมวะ กูกลัวเหมือนกันนะเนี่ย ดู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 ไหมขับมาทางกูทำไมล่ะ ไอ้นี่นี่ อ๋อขึ้นดิเออเออนั่นแหละปีนขึ้นไปข้างบนอ่ะไปขึ้นธงพันธมิตรปะ ต้องอย่างนั้นเดี๋ยวมาคนเดียวเหรอ นึกว่าลำโปลำโปน่าจะออกแล้วแหละทุกคน ตอนนี้มีเรืออยู่ในในเซิร์ฟสี่ลำแล้วที่เห็นนะ เอาละเอาเลยขึ้น มันต้องอย่างนั้นดิวะเพื่อน Here we go โอเคเหลือลำนั้นอะมาปะ <laughs> ได้นะ แต่ผมอยากว่ายสี่คูณร้อยเป็นลำนั้นว่ะ เดี๋ยวให้แม่งทำไปผมไม่ทำหรอกไอ้เหี้ยขี้เกียจทำ รอขโมยสมบัติอย่างเดียวดีกว่า มันต้องเหี้ยให้สุดเรา หืม ฮัลโหลฮัลโหล <laughs> เฮ้ยผมผมไม่เคยมาทำอย่างนี้เลยว่ะ ผมไม่เคยเล่นคนเดียวแล้วมาทำแบบนี้เลย การที่ต้องมาจอยปาร์ตี้เนี่ย พันธมิตรเรือเนี่ย ป่ะเดี๋ยวเราเริ่มภารกิจดีกว่าไอ้ลำนั้นน่ะโดน อันนี้มันน่าจะเพิ่งเริ่มทำครับ ผมเดานะ มันเพิ่งเริ่มทำ เรือเราก็เป็นเรือเพิ่งเกิดใหม่เลยแหละไม่ได้มีอะไรพิเศษพิโส ไม่เป็นไรโอ้ หัวใจเหรอ มันเคาะแล้วมันไม่ได้ตังค์อ่ะไม่เป็นไรหรอกครับ โอ้ God damn ตอนนี้เรามี มีคนงานอยู่ทั้งหมดสามคนนะ เราเป็นหัวหน้านะตอนเนี้ยเดี๋ยวผมเอาระเบิดออกจากห่างๆเรือก่อน อย่ายิงนะ เฮ้ย โอ้ เหรอต้องมีคน กดหัวใจให้หนึ่งหมื่นเหรอ เอง ไม่รู้มาก่อนเรื่องนี้ ใครจะใจดีกด เอาแหละภารกิจภารกิจดำน้ำระยะไกลนะทุกคน พร้อมปะ นู่นน่ะลำนั้นน่ะผมจะว่ายไป ต้องขยื่นเรือไปหน่อยวะ แต่ป้องก่อนเลย หลบนี้หลบนี้อย่าเกะกะ ไกลชิบหาย โคตรไกลครับ น่ามีเรือพายสักลำว่ะ จริง ขอบคุณติดตามครับ คือถ้ามีเรือพายสักลำน่าสวยเลยอะ เอ้า เดี๋ยวมันหันเรือปะ มันจะออกเรือแล้วนี่โห ดวงไม่ดี รู้ได้ไงอ่ะหรือมันเห็นว่าคนกำลังว่ายน้ำมา โปรอีกปะโปรอีกคนหนึ่งไป นั่นน่ะมันหันหัวเรือเตรียมไปแล้วน่ะ ผมว่ายไปไม่ทันหรอก เดี๋ยวกลับไปขโมยกล่องแพง นั่นน่ะมันเปิดใบแล้วโอ้ไม่ไปแล้ว เฮ้ยเหมือนจะเลี้ยวมาทางนี้ว่ะ มันจะเลี้ยวมาทางนี้ว่ะ กลับก่อนดีกว่าทุกคน มาปะล่ะ มันจะรู้ว่าผมไม่ไม่ช่วยอะไรเลยมันจะรู้ปะวะ น่าจะรู้แหละ เฮ้ยเรือกูจมปะเนี่ย เฮ้ยเรือจมว่ะไม่ไม่จมไม่จมไม่จม ไม่น่า โอ้ บึมบัมบึมบัม เดี๋ยวนะผมขอวางอ๋อนี่ตรงนี้ใกล้สุดครับ เราอย่างนี้เลยครับ พอมาปุ๊บเราเปิดใบปุ๊บเตรียมไปขายเลย ของที่แพงที่สุดในถ้ำนะ เดี๋ยวรอให้มันทำไป หันหัวเรือรอพร้อมออกเลย <laughs> โคตรเหี้ย เหี้ยจริงๆ จุดขายอยู่โคตรใกล้ครับเอาละ โอ้ เหนือความไม่เหี้ยยังมีเหี้ยกับผมนี่ไอ้ลำนี้ดูดิมันทำไว้ก่อนผมอีกอะ มันทำไว้ก่อนผมอีกลำเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ยวัดต้องวัดกันแล้วแหละใครเร็วกันนะ คุณนึกว่ากูเหี้ยแล้วมีคนเหี้ยกูอีก เฮ้ยผมว่าผมว่าแปลกๆแล้วตอนนี้รู้ป่ะ นั่นไงมันจอดอยู่หลังหินครับมันน่าจะส่งคนว่ายน้ำมา จากประสบการณ์ที่ผมเล่นมานะ มันจะส่งคนมาดูว่าถึงไหนแล้วเริ่มจะมาปล้นตอนหลัง ตอนใกล้จะเสร็จอ่ะ ใช่ใช่ใช่ เฮ้ยเดี๋ยวกูคอยระวังให้เพื่อนมึงทำกันไปแล้วกันนะเดี๋ยวกูคอยระวังศัตรูให้ เดี๋ยวนางเงือกจะต้องโผล่ขึ้นมาแล้วผมจะรู้เลยว่ามันมา ไม่พ้นสายตาผมหรอก เฮ้ยตรงนั้นกะโหลกไหมเหรอ น่ะ สมบัตินี่ โอ้ยเชี่ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ยไม่มีระเบิดไฟ หลบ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  โอ้ยมีคนเรียงกระโหลกไว้สองอัน ไม่เอาหรอกของเนี้ยกากาก ไม่มีไฟกันหรอวะเพื่อน ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไอ้อ้วนมึงมานี่เลยไอ้อ้วน โอ้โหมึงหลบอ้วกกู เดี๋ยวผมหาหนอนกินก่อนผมจะสาดอ้วกไป ไม่มีอะไร โดนแล้ววะ โดนดิเนี่ยอ้วกแล้ว <laughs> อ้วกแตกอ้วกแตนมึง มันต้องใช้ระเบิดไฟเว้ยเฮีย เล่นเวฟเนี่ย มีคนช่วยกด หกพัน แล้วขอบคุณมากครับ ช่วยกดหัวใจให้หน่อยครับ เขาบอกว่า หนึ่งหมื่น แล้วจะมีคนดูเยอะ <laughs> วัยรุ่นปืนแก๊ปนี่มา ไปเถอะ อ่ะกะโหลก มันมีคนหันหัวเรือรอออกอะ คือทุกคนมาเพื่อกล่องกล่องนั้นกล่องเดียวครับผมจะไปเปิดให้ผมจะชี้ให้ดูว่ากล่องอะไร มีมีอยู่ในนี้อยู่ นั่นไง เนี่ยไอ้กล่องเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้กล่องเนี่ย กล่องเนี่ยคือกล่องที่แบบว่า ที่มาสามลำเนี่ยคือต้องการต้องการแบบมากๆอะ แล้วคือลำไหนจะได้ไปแค่นั้นเองมันอยู่ที่การแบบ แย่งชิงกันแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยมึงอย่าลากไปตรงเรือกูดิ โอ้ไอ้เฮียมึงก็อู้เหมือนกันนี่หว่าโจบอ่ะ กุญแจ แล้วกองระเบิดไปเพื่ออะไรอ่ะไม่ลากบอสขึ้นไปอ่ะ กูฆ่าหมดอ่ะไม่สนหรอก เพื่อนเต้าเราใคร อุ้ย เชี่ยระเบิดตกใจเลย สะดุ้ง ราน บอสตายหยิบกุญแจเปิด มีคนมาแล้วมั้งเนี่ยผมว่านะ ไม่มาหรือมันพายเรือมาวะ ถ้ามันพายเรือมาก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ โหเรือนที่ผายแต่งตัว อุ้ย น่าจะเวฟสุดท้ายแล้วทุกคน คือเรือ เรือไอเนี่ยผมยิงตัดเสาได้เลย ตัดเสาไม่ให้มันตามมาอะไรเงี้ย แล้วก็ไอ้ลำเนี่ยผมว่าก็น่าเฮ้ยมันขยับเรือว่ะ มันมีแผนอะไรวะ ผมว่าเดี๋ยวผมเอาจังหวะเนี้ยผมเอาเอาระเบิดไปไว้ใต้เรือมันก่อนเลย ระหว่างที่มันกำลังง่วนกับการฆ่าบอส เดี๋ยวผมเอาระเบิดอะไปติดตั้งไว้ที่ใต้เรือไอ้ที่นี่ก่อนไอ้ที่นี่มันรู้สึกเหมือนจะปาดเปรียวกันนะ ต้องโดนกูซะหน่อยละ ดูทรงแล้วมันออกตัวเร็วสุดอะ ไม่ใช่ผม ไม่มีใครเห็น เดี๋ยวเราขึ้นอีกฝั่งนึงเนี่ย ติดตั้งไว้ก่อน กันพลาดกันพลาด เดี๋ยวเอาใส่ไว้ข้างล่างเรือดีกว่า ฮึบวิถีนินจา <laughs> ออนไลน์หุ้ยไอ้เหี้ยมันเห็นว่ะ มีคนเห็นเจ้าของเรือเห็น เฮ้ยมันกลับขึ้นเรือไปดูโหเฮียมันเห็นระเบิดแน่เลย และกู <laughs> พยานปากเอก เฮ้ยมันหันเรือเฉยเว้ยมันหันเรือเฉยเว้ย อ๋อปืนใหญ่ยิงดิ เฮ้ยมันจะปืนใหญ่ยิง เฮ้ยลงไปได้ มันเข้าไปใต้ท้องเรือแล้วอ่ะตอนเนี้ย ยังยังไม่รู้ยังไม่รู้เรื่องครับเออ อย่างนั้นดิวะเพื่อน บอสใกล้จะตายแล้วมั้งเนี่ย ฟังใครแล้ว อุกกาบาตมาแล้วมั้งเนี่ย มันพยายามจะหันเรือยิงนี่โอ้มันมันถือว่ามัน มันหวังดีนะมันหวังดีนะ แต่ผมมันไม่ได้หวังดีผมจะ โด้ไง กล่องนั้นเลยนะที่เราคุยกันไว้อะ กล่องเดียวเท่านั้น ไปก่อนแล้วเว้ย เฮ้ยช็อตนี้เรือผมโดนปะเนี่ยโหโดนนะน่ะโอ้ย เรือผมเรือผมเรือผม โอ้ย โอเค อุ้ยสับปะรด ไอ้อ้วนตายไอ้เหี้ย มึงยิงกันเองนะ เรื่องนี้ก็ไม่มีใครช่วยได้ ฮะมีเรือมาเหรอทำไมเพื่อนส่องไปทางนั้นน่ะ โอ้ย มีแต่อาหารโรงแรม เหมือนจะมีเรือมาเลย โหถ้าบอลลอด อ๋อลูกหมด โอ้ยสับปะรดอีกแล้ว พร้อมเลยอะ เอ้ยไม่มีคนทำแล้วเหรอเนี่ยอ๋อตาย แสดงความมีน้ำใจนิดนึง ขอไปเช็คเรือหน่อยไอ้นั่นมันรู้ยังวะว่ามีระเบิดอยู่บนเรือมันอ่ะมันรู้ตัวยังวะ โอ้ย ไปไหน รู้ตัวยังวะ ผมว่ามันน่าจะรู้แหละว่ามีคนประสงค์ไม่ดีกับเรือ เฮ้ยสับปะรดอีกแล้ว เอาดิมึงเอาไปเปิดเดี๋ยวกูเอาสไนยิงเข้าไป เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยกูยิงกูยิงกันพาวกูยิงกันพาว ดูดิมันหยิบกล่องอะไรคอยดูนะ นั่น เห็นหน้าทุกคน หลักสูตรการดำน้ำลึก Sorry <laughs> ขอลงหลักก่อนแล้ว อุ้ยมันเอาออกไปแล้วระเบิดอ่ะ ไปแล้วโว้ย <laughs> ไปแล้วโว้ย <laughs> กล่องอื่นเอาเลยไปก่อนนะ <laughs> มันยิงปืนใหญ่ตามมา <laughs> มีคนขับตามมาครับทุกคนไม่ทันหรอกจังหวะเนี้ย ผมเตรียมเตรียมการไว้หมดแล้วไง ไปแล้วโว้ย อุ้ยมันมาไอ้ลำเนี่ยที่ผมเอาระเบิดไว้อะมันตามมาว่ะ ไม่ได้หรอกไม่มีใครทันหรอกจริง ตอนนี้นะผม ผมเปิดตัวออกมาก่อนอะ อืมกว่าจะรู้ตัวมันก็สายไปแล้วไงเพื่อน โจรสลัดอ่ะ คำว่าโจรสลัดอ่ะเนาะสัจจะไม่มีหรอก มันคงจะเข็ดไปอีกนานอ่ะคงจะไม่ขึ้นธงหัวใจไปอีกนานอ่ะ มันไม่ตามแล้วเห็นปะมันมันรู้แล้วว่าไม่ทันอ่ะทุกคน หวานเจี๊ยบ สองหมื่นเด้อ กล่องนี่สองหมื่นเด้อ กินเต็มจัดเลย แม่โว้ย สบายสบาย ไม่มีใครขับตามมาก็ ชิวๆไป <laughs> จบภารกิจ ขายก่อน ปึ๊บ เรียบร้อย สองหมื่น นอนเนาะ